พระคาถาบูชาพระสีวลี เป็นเลิศทางด้านโชคลาภ อุดมด้วยโภคทรัพย์ บูชาพระสีวลี ชีวิตไม่มีคำว่าอับจนอย่างแน่นอน หากผู้ใดได้บูชาพระสีวลี ชีวิตจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง เพราะพระสีวลีเป็นหนึ่งในแปดสิบพระอสีติมหาสาวก หรือศิษย์เอกของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทรงยกย่องพระสีวลีเป็นเอทัคคะในทางมีลาภมาก เพราะท่านมีบุญบารมีสูง สวดพระคาถานี้เป็นประจำ อธิษฐานจิต ขอเงินทองโชคลาภ พระสีวลีเป็นพระอรหันต์ผู้บันดาลโชคลาภ คาถาบูชาพระสีวลี ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สีวลีจะมหาเถโร เทวตานะระปูชิโต โสระโห ปัจจยาธิมะหิ อะหังวันทามิตังสะทา สีวลีจะมหาเถโร ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโห ปัจจยาธิมะหิ อะหังวันทามิตังสะทา สีวลีเถระคุณัง เอตังโสตถิลาภังภวันตุเม สีวลีจะมหาเถโร เทวตานะระปูชิโต โสระโห ปัจจยาธิมะหิ อะหังวันทามิตังสะทา สีวลีจะมหาเถโร ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโห ปัจจยาธิมะหิ อะหังวันทามิตังสะทา สีวลีเถระคุณัง เอตังโสตถิลาภังภวันตุเม สีวลีจะมหาเถโร เทวตานะระปูชิโต โสระโห ปัจจยาธิมะหิ อะหังวันทามิตังสะทา สีวลีจะมหาเถโร ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโห ปัจจยาธิมะหิ อะหังวันทามิตังสะทา สีวลีเถระคุณัง เอตังโสตถิลาภังภวันตุเม สีวลีจะมหาเถโร เทวตานะละปูชิโต โสระโห ปัจจยาธิมะหิ อหังวันทามิตังสทา สีวลีจะมหาเถโร ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโห ปัจจยาธิมะหิ อหังวันทามิตังสทา สีวลีเถระคุณัง เอตังโสถิลาภังภวันตุเม สีวลีจะมหาเถโร เทวตานะละปูชิโต โสระโห ปัจจยาธิมะหิ อหังวันทามิตังสทา สีวลีจะมหาเถโร ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโห ปัจจยาธิมะหิ อหังวันทามิตังสทา สีวลีเถระคุณัง เอตังโสถิลาภังภวันตุเม สีวลีจะมหาเถโร เทวตานะละปูชิโต โสระโห ปัจจยาธิมะหิ อหังวันทามิตังสทา สีวลีจะมหาเถโร ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโห ปัจจยาธิมะหิ อหังวันทามิตังสทา สีวลีเถระคุณัง เอตังโสถิลาภังภวันตุเม สีวลีจะมหาเถโร เทวตานะละปูชิโต โสระโห ปัจจยาธิมะหิ อหังวันทามิตังสทา สีวลีจะมหาเถโร ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโห ปัจจยาธิมะหิ อหังวันทามิตังสทา สีวลีเถระคุณัง เอตังโสถิลาภังภวันตุเม สีวลีจะมหาเถโร เทวตานะละปูชิโต โสระโห ปัจจยาธิมะหิ อหังวันทามิตังสทา สีวลีจะมหาเถโร ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโห ปัจจยาธิมะหิ อหังวันทามิตังสทา สีวลีเถระคุณัง เอตังโสถิลาภังภวันตุเม Sīvalī ca mahāthero, devatānarapūjito, soraho paccayādhimahi, ahaṃ vandāmi taṃ sadā. Sīvalī ca mahāthero, yakkhādevābhipūjito, soraho paccayādhimahi, ahaṃ vandāmi taṃ sadā. Sīvalī theraguṇaṃ, etaṃ sotthi lābhaṃ bhavantu me.
ฝากกดติดตามช่องมหามงคล Channel ด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ